รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเมืองท่าที่มีความสวยงามติดอันดับโลกนะครับ หลายคนต้องนึกถึงพอร์โตฟิโนที่อิตาลีครับ แต่ว่าหลายๆคนก็บ่นครับว่าแหมการจะไปสัมผัสของจริง มันไม่ใช่เรื่องง่าย วันนี้ผมมีสิ่งทดแทนครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โอเชียนพอร์โตฟิโนพัทยา ที่นี่นะครับนอกจากความสวยงามครับในแง่ของการมองวิวแบบ 180 องศา สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วที่นี่เป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยครับเพราะว่าเป็นแหล่งสร้างรายได้จุดหนึ่งของประเทศไทย เพราะเวลาชาวต่างชาติมาล่องเรือยอชต์กันเนี่ยนะครับผมสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมากมายเลยทีเดียว หลายคนอยากรู้ครับว่าเวลาเขาไปล่องเรือยอชต์เขาไปเส้นทางไหน แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรที่เป็นไฮไลท์กันบ้าง วันนี้ผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์กับทีเด็ดเมืองไทย จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกัน เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ แต่ว่าช่วงแรกของรายการเหมือนเดิมเช่นเคยครับ คุณเอฟธัญนพมีอาชีพที่น่าสนใจมาแนะนำกับทีเด็ดอาชีพครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรมพัฒนาที่ดิน พลิกฟื้นพื้นดินไทย
โอ้โหนาฬิกาปลุกดังมากเลยโอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดอาชีพครับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาคนใครมีไอเดียครับคุณผู้ชมเห็นผมมานอนอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้มานอนอาบแดดนะครับแต่ว่าผมมานอนรอดาวครับเดี๋ยวพอดาวมาเมื่อไหร่เนี่ยนะผมก็จะคว้าดาวมาเป็นของตัวเองครับโอ้โหเป็นไงฮะแต่ว่าดาวที่ผมจะคว้าไม่ใช่ดาวบนท้องฟ้านะครับแต่ว่าจะเป็นดาวอะไรเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับดาวที่ผมบอกครับแหมเป็นไงฮะผมหยิบมาจากท้องฟ้านะฮะเอามาประดับระยิบระยับเต็มฝาชีไปหมดเลยครับนั่นก็คือฝาชีดาวนั่นเองเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าฝาชีดาวแบบเนี้ยเขามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงตามผมไปเลยครับ สวัสดีครับผมโอ้โหสวัสดีครับพี่นาฏสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับโอ้โหนี่สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่นาฏครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าฝาชีดาวทำไมถึงต้องเป็นลายดาวครับเป็นเพราะอะไรฮะ
<laughs> ก็เราดูจากการที่เราได้ไปดูงาน
ครับ
จากที่ต่างๆแล้วก็เอามาประดิษฐ์
อ๋อ
คิดว่าเอ๊ะทำลายไหนที่มันจะ
โดดเด่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โดดเด่นแปลกตาขึ้นนะคะก็เลย
ครับ ครับผม
ทำเป็นรูปดาวขึ้นมาค่ะ
อ๋อนี่แล้วมีไอเดียจากไหนคือไปนอนชมดาวหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะจากการที่เราไปดูงานจาก
ครับ
ที่ต่างๆนะคะแล้วเราก็เอามาผสมผสานกับลายเก่าของเรา
อืม อ๋อ ครับในส่วนของฝาชีดาวเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนลายตลอดเวลาไหมฮะ
ส่วนใหญ่เราก็จะปรับสีสัน
ครับผม
แล้วก็ ความละเอียด
อ๋อครับผม
ความละเอียดความห่างของตัวดาวค่ะ
ครับผมแต่ว่าในส่วนของลายยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับมีแค่เปลี่ยนสีแล้วก็เป็นความถี่ไอแบบนี้เป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อาจจะละเอียดขึ้นอะไรอะนะคะ
นี่แบบนี้โอ้โหนี่ สวยมากเลยนะครับเนี่ยแล้วมีการส่งออกไปต่างประเทศไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อเรายังไม่ถึงตัวนั้นค่ะโดยมากจะเป็นลูกค้ารับไปแล้วไปอีกทีหนึ่ง
ครับผม อ๋อครับผม
แต่เราไม่ได้ส่งโดยตรงค่ะ
ครับอ่ะทีเด็ดที่สำคัญที่สุดของงานหัตถกรรมจักสานของชาวพนัสนิคมเนี่ยคืออะไรฮะที่จะแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยคืออะไรฮะ
เป็น
ครับ
รูปลายแล้วก็ความละเอียดค่ะ
ครับ
ความละเอียด
อยากให้พี่นาฏฝากไอเดียดีๆนะครับหรือว่าข้อคิดที่คนในกลุ่มในศูนย์เนี่ยใช้เป็นหลักในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
ก็อย่าเพิ่งท้อถอย
ครับผม
นะคะบางคนพอนั่นอุ้ยลายนี้ทำไม่ได้ก็ทิ้งแล้ว
ครับผม
นะคะแบบ ฝาชีดาวเราเนี่ยก็เอามาใส่ลวดลายเข้าไปใส่อะไรขึ้นไป
ครับผม
ก็ทำให้เป็นที่นิยมได้ค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณพี่นาฏมากๆครับรวมถึงทุกๆคนเลยนะครับที่มาแบ่งปันไอเดียดีๆให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับทีเด็ดอาชีพที่ผมนำมาฝากในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นของดีมีชื่อเสียงของเมืองพนัสเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าทำหน้าที่การงานอะไรเราจะต้องรู้จักมองในมุมใหม่และใส่ไอเดียลงไปและที่สำคัญระหว่างทางนะครับถ้าหากเราพบเจออุปสรรคเราจะต้องมีความอดทนครับและเมื่อเรามีความอดทนแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพนะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะกลับไปพบกับพี่เอิร์ธนะครับไปติดตามเรื่องราวดีๆของชาวสหกรณ์กันก่อนเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ F นะครับกับอาชีพเด็ดๆที่แนะนำกันทุกสัปดาห์นะครับผมกับทีเด็ดอาชีพมาถึงช่วงของผมกันบ้างครับอย่างที่เกริ่นไว้ว่ามีจุดทดแทนครับเผื่อว่าใครที่โอ้โหกำลังทรัพย์อาจจะไปไม่ถึงอิตาลีแวะเวียนมาที่พัทยาที่นี่ก็มีความงดงามแล้วก็ถ้าอยากจะมาล่องเรือยอชที่นี่ก็มีความเด็ดแล้วก็รวมถึงศักยภาพไม่แพ้เมืองนอกเลยทีเดียวนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดครับต้องคุยกับคุณสกอตต์ฟินสเตนครับผม Harbor Master ที่ Ocean Marina Yacht Club ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกครับเดี๋ยวผมถามถึงเรื่องของที่นี่ว่าปกติแล้วเขามาเนี่ยนะครับเขาทำอะไรกันบ้างกับเจ้าของเรือยอชที่เราเห็นกันทั้งหมดนี้นะครับ Normally, could you please explain how about the ship's owner when come here, where can they go?
There are so many places to go because we have so many beautiful islands. It depends on how much time. If they only have a couple of hours,
อือฮึ
they might go out to Koh Pet,
เกาะเป็ด
visit the monkeys, feed the monkeys.
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
If they want a day trip, they might go out to Koh Man Wichai, Koh Kram, Koh Pai, or Koh Lan. Koh Lan is a beautiful place where they can drop anchor, go ashore to the restaurants,
อือฮึ And is it not far from here?
and it's not far, it's only a couple of hours.
Uh-huh. Which one is a famous one?
Wow, Koh Lan, probably the most famous.
Uh-huh.
Koh Pet is famous because we've got the monkeys, so they can feed the monkeys.
Mm-hmm.
Kids have a good time, they can swim, there's lots of beautiful beaches. So we're very lucky
Mm-hmm.
to live in such a beautiful place.
I heard that someone sailing from here to Hua Hin.
Absolutely. We have a race every year across to Hua Hin.
Mm-hmm.
A lot of boats will just go over a cruise for the day. It depends on how fast the boat. Some boats can get over there in half an hour or an hour.
Mm-hmm.
So it's on a beautiful day, it's a great trip.
ครับผมนะครับหลายๆคนก็คงจะไม่คิดครับว่าถ้าล่องเรือจากนี่ไปหัวหินเนี่ยเขาไปสามารถไปกลับได้นะครับถ้าเป็นเรือลำใหญ่หน่อยนะครับใช้ระยะเวลาเป็นแค่แบบ 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว แล้วก็ไปสัมผัสริมทะเลที่หัวหิน แล้วก็กลับมาจอดเรือยอชใหม่ที่นี่ แล้วก็มานอนพักที่นี่ได้เหมือนเดิม How about the capacity of the Marina Yacht Club?
Yeah, Ocean Marina Yacht Club is the biggest marina in Asia.
อือหือ
We have a capacity in the water of 350 boats, plus we've got a capacity on the dry storage for trailer boats for another 150 boats.
อือหือ
So we're very proud here in Thailand and Pattaya
อือหือ
to be the biggest in Southeast Asia.
อือหือนะครับ From this like is the biggest one in Asia, do you set something about like the event for the promote here?
Sure, this November we have our first Ocean Marina Boat Show, and it is the first opportunity for people living in Bangkok to just drive down to Pattaya for the weekend
อือหือ
and come and experience a boat.
อือหือ
We've got free kayaking, free Hobie cat sailing, free stand-up paddleboarding, so there's lots of activities for people to do. We have dragon boat racing in our lake, so there is really it's a really great opportunity for people living in Bangkok to come and visit and experience a boat show.
And I heard the other one like the competition like a name Top of the Gulf Regatta, right?
Yep, every year we host the Top of the Gulf Regatta. This next year it'll be its 9th year, and we get everyone from kids sailing the Optimists for the Thailand National Championship. We get the Plateaus racing for the Coronation Cup.
And we get sailors from as far as Singapore, Australia, Hong Kong that come here and do the keelboat racing. So it's a really great fun regatta, and it is Asia's biggest regatta in the number of boats that we have competing all at one time.
And about the security policy, did you prepare anything for the like this policy?
Yeah, we've got pretty good security here at Ocean Marina. We've got CCTV, we've got card access to all the slips. We've also got 24-hour security guards all around the marina. So our members value their privacy. We don't tell anybody who owns a boat. It's really something for owners to keep their boat, be private about it, and enjoy their boat.
ครับผมนะครับก็เรียกได้ว่าที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นทีเด็ดของเมืองไทยครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดที่เป็นท่าจอดเรือยอชที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ที่พัทยานะครับที่เมืองไทยนะครับสุดท้ายเราคงต้องรบกวนคุณสกอตครับผมนะครับฝากเชิญชวนคุณผู้ชมดีกว่าว่าเวลาแวะเวียนมาพัทยาและอยากจะมาสัมผัสกับชีวิตกับวิถีของเรือยอชจริงๆ ต้องมาที่นี่ครับ Are there anything that you want to say to the Thai people?
Come and visit Ocean Marina Yacht Club. It's really a fantastic place. We've got some great food outlets. We've got some beautiful grounds, plenty of space for the children to play. We've got some beautiful lakes, and of course the beautiful boats like Siamese Twin here. 25 people go out for a party. It's the best.
<laughs> โอเค Thank you so much ขอบพระคุณครับ
All right. ขอบคุณมาก
นี่คือหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยครับผม เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับไปที่กรุงเทพกับทีเด็ดกทมครับ
โอ้ยดอกใหญ่มากเลยอันนี้น่ากินมาก โอ้โหนี่ โอ้ยเย็นนี้นะ ของโปรดทั้งนั้นเลย ผัดบวบแล้วก็พาสต้าเห็ดเข้ากันมาก
พี่เอฟคะทำอะไรคะ
อุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลย เลี้ยงหมู โอ้ไม่ใช่ล้อเล่นเก็บเห็ดนี่ไงดูดิเป็นไงน่ากินไหมโหเห็ดขาวมากเลยน่ากินมากเลยต้องอร่อยแน่ๆเลยเดี๋ยวเย็นนี้นะ
ราคา50 บาทนะคะ
<laughs> โอเคอะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ค่อยจ่ายนะฝากถือก่อนฝากถือก่อนถือไว้ดีๆนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดกทมครับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนนะครับที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นมีอยู่มากมายหลายด้านด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นในด้านการทำมาหากินนะครับหรือว่าจะเป็นในด้านของสุขภาพอนามัยและอีกด้านหนึ่งถือว่าเป็นด้านที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือด้านของการศึกษานั่นเองครับและถ้าหากเราช่วยกันนะครับปลูกฝังการศึกษาให้กับเด็กๆตั้งแต่พวกเขาอายุยังน้อยนะครับเรียกได้ว่าวันหนึ่งที่พวกเขาโตขึ้นมานั้นพวกเขาก็จะเป็นเด็กที่มีความสามารถมีศักยภาพและก็มีแนวทางในการพัฒนาตนเองนะครับและเมื่อนั้นแหละครับพวกเขาก็จะเกิดความเท่าเทียมกันในสังคมและที่สำคัญที่สุดประเทศชาติของเรา ก็จะพัฒนาไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองครับซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเด็กและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับด้วยทรงพบเห็นสภาพปัญหาและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนอาหารมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงและขาดการศึกษาที่ดีจึงทรงเริ่มพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารขึ้นครับในปีพุทธศักราช 2523 โดยมีการดำเนินงานจัดทำเป็นโครงการต่างๆที่นำแนวพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติจริงเพื่อเป็นประโยชน์แก่ประชาชนครับเอาละครับโอ้โหน้องโบเดี๋ยวเราไปผัดเห็ดกินกันดีกว่าปะอ่ะมาเดี๋ยวพี่ถือให้ปะ
เอฟเอฟทางนี้
อ๋อลืมโอเคปะโอ้ปะมาเดินนำไปเลยนำไปเลยปะโอ้โห
กิจกรรมที่ผมชอบที่สุดคือปุ๋ยหมักพืชสดครับ ได้น้ำหมักที่เราทำเองเอาไปรดน้ำ ผักโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายน้ำหมักครับ และได้กินผักพืชสดที่ถูกหลักอนามัยด้วยครับ
กิจกรรมที่หนูชอบคือโรงเพาะเห็ด สิ่งที่หนูได้รับคือ จะเอาไปแปรรูปเป็นอาหาร เช่น เห็ดชุบแป้งทอด เห็ดแหนม และทำให้หนูมีรายได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับซึ่งกรุงเทพมหานครนะครับนำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรคุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กไทยให้ก้าวไกลครับจึงได้มอบหมายให้ทางสำนักการศึกษาเร่งดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนนะครับกับโครงการดีๆนะครับที่จะจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครภายใต้โครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองครับ
ประโยชน์ที่หนูได้รับคือ หนูได้นำปลาดุกที่หนูเลี้ยงเองนำมาทำเป็นอาหาร ส่วนปลาดุกที่เหลือหนูจะเอาไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับคือหนูได้เรียนรู้และนำมาใช้เป็นชีวิตประจำวันได้และหนูสามารถเก็บผักมารับประทานได้ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่ได้น้อมนำนะครับโครงการพระราชดำริใต้ร่มพระบารมีนำมาปรับใช้ในโรงเรียนนะครับนำมาบูรณาการการเรียนการสอนให้กับเด็กๆจนกระทั่งเด็กๆนั้นสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของพวกเขาและมีแนวทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นนะครับพวกเขาจะเก่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆคนเก่งกันเลยครับ สวัสดีครับน้องก้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาคุยกันหน่อยมานี่ทำอะไรอยู่คะ
ถอนหญ้าค่ะ
ถอนหญ้าอ๋อคือเราต้องดูแลแปลงผักนะไม่ให้มีวัชพืชขึ้นมารบกวนอาหารการกินของพืชผักตอนนี้ปลูกอะไรบ้างครับที่โรงเรียน
ตอนนี้นะคะมีถั่วฝักยาว มีพริก
อ๋อ
มีมะเขือ
อ่าฮะ
มี ฟักทองนะคะ
โอ้โหหลายอย่างเลยนะแล้วนี่เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่อะ
อันนี้กำลังถอนหญ้าค่ะ
อ๋อนะครับผมเอาละครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่กิจกรรมที่เด็กๆทำขึ้นมาถามนิดนึงว่าตอนนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีกิจกรรมแปลงเกษตร บ่อปลาดุกแล้วก็เพาะเห็ดค่ะ
โครงการทั้งหมดที่น้องก้อยพูดมาชอบอะไรมากที่สุดคะ
แปลงเกษตรค่ะ
ทำไมถึงชอบแปลงเกษตรเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่า ได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาปลูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หาง่ายตามชุมชนนะคะ
อ๋อ ก็คือผักพวกนี้เรารับประทานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วว่างั้นเถอะใช่ไหมอ่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้จากการทำกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
น้องก้อยคิดว่าน้องก้อยได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็หนูก็จะได้กินผักทุกวันนะคะ เพราะว่า โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนหนูให้กิน ผักวันหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งหนูก็ได้เรียนรู้เรื่องแปลงเกษตรด้วยค่ะ
นี่เอาละครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของผลงานน้องๆนะครับเอาละปิดท้ายนะมีอะไรอยากฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มีแนวทางในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองครับ
หนูขอขอบคุณคุณลุงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ได้จัดทำโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น และหนูจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยคุณผู้ชมครับและนี่นะครับคือความภาคภูมิใจนะครับของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านแบนชาโดครับที่พวกเขาได้น้อมนำเอาแนวทางนะครับตามแนวพระราชดำริมาปรับใช้นะครับจนกระทั่งพวกเขานั้นมีความรู้มีความสามารถนะครับมีศักยภาพและมีแนวทางในการดูแลผลผลิตทางการเกษตรและที่สำคัญนะครับพวกเขาสามารถนำเอาผลผลิตไปรับประทานเป็นอาหารกลางวันที่โรงเรียนอีกด้วยครับแล้วก็นำไปขายได้รายได้อีกด้วยนะครับ และต่อจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณครูคนเก่งครับไปดูกันว่าคุณครูนั้นมีแนวทางมีวิธีการอย่างไรในการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับเด็กๆและพวกเขาจะสามารถนำเอาประโยชน์จากโครงการนี้นะครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรและผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเรานะครับก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแบนชาโดครับท่านผอ.นิกรเศร้าฟั่นนั่นเองนะครับทางโรงเรียนเนี่ยนะครับมีการนำเอาองค์ความรู้ต่างๆของโครงการนี้นะครับไปบูรณาการหรือว่าไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับวิชาการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
มันจะสอดแทรกโดยเฉพาะในกลุ่มสาระของ เกษตร แล้วก็ การงานอาชีพ เราจะใส่เข้าไปในกิจกรรมเหล่านี้เช่นการออม นะเด็กจะมีการออมในแต่ละวัน สหกรณ์เราก็จะมีสหกรณ์ร้านค้าสหกรณ์ การผลิต เด็กจะเข้าไปผลิตสินค้าที่จำหน่ายแต่ละวัน นะครับแล้วก็กิจกรรมการเกษตรแล้วเราถือว่าเป็นเมนหลักเพราะว่าชุมชนเราเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ยังมีอาชีพการเกษตรอยู่
ครับในส่วนของหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือในส่วนของเจ้าหน้าที่
ครับคุณสวรัตน์นินเนตรเขาก็จะเป็นเกษตรของ เขตตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนติดขัดมีปัญหาอะไรเนี่ยยังไม่กระจ่างชัดเนี่ยเราก็จะขอความรู้จากเขาเขาก็จะมาเป็นวิทยากรที่ให้ความรู้แก่เรา นะครับพอเขามาให้ความรู้แก่เราเนี่ยเราก็จะเชิญชุมชนเข้ามาร่วมด้วย นะครับเพราะที่นี่เนี่ยแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยจะอยู่บ้าน นะครับเราก็จะเชิญเข้ามาเพื่อจะรับความรู้จากเกษตรจังหวัดหน่วยงานอื่นๆเช่นหน่วยงานชุมชนต่างๆเขาเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเขาก็จะให้เข้ามา ให้การสนับสนุนนะครับโรงเรียนขาดเหลือปุ๋ยบ้างดินบ้างอะไรเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสนับสนุน
แล้วเสียงตอบรับจากคนในชุมชนเป็นไงบ้างครับ
ผู้ปกครองให้ ชื่นชมมาก นะครับอย่างการเกษตรที่เราให้เด็กทำเกษตรในกระถาง ทำที่นี่2กระถางกลับบ้านไป1กระถางนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะมีผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากการอบรมแล้วแล้วก็ลงมือปฏิบัติกลับไปบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ปกครองมารับความรู้พร้อมกันนะครับผู้ปกครองก็จะสังเกตด้วยแล้วก็ขยายผลได้บ้านทุกๆบ้านจะมีเกษตรกระถางผู้ปกครองเห็นว่าเราทำแล้วเนี่ยมันเกิดผลอย่างนี้นะครับกระแสตอบรับและชื่นชมในโครงการนี้ดีมากๆเลยครับ
อยากให้ท่านผอ.ฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆนะครับที่ได้มีส่วน ในการสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะครับทำให้เด็กๆนั้นได้มีความรู้นะครับได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานภาคการเกษตรแล้วก็ได้มีแนวคิดในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเชิญครับ
ครับโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ก็ได้รับการส่งเสริม จากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโครงการเดินๆนั้นคือเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับท่านทรงขยายผลในโรงเรียนกรุงเทพมหานครนี้มี 25 โรงเรียนและทางกรุงเทพมหานครก็มารองรับตรงนี้และให้การสนับสนุนนะครับโครงการนั้นมัน รุดหน้ามาได้ถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัดคือกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะนั้นท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับทางโรงเรียนและก็ชุมชนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านให้การสนับสนุนกิจกรรมโครงการนี้นะครับให้คงอยู่แล้วก็ให้มีพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครนำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรพร้อมแล้วครับที่จะสานต่อการดำเนินงานโครงการพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้กับเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครอย่างจริงจังครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันให้ได้นะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับการสร้างคนให้เป็นคนดีต้องปลูกฝังกับการเรียนรู้และก็รวมถึงเปิดโอกาสให้กับการศึกษาที่ทัดเทียมกันนะครับเพราะว่าการศึกษาที่เท่าเทียมกันจะทำให้ประชากรมีคุณภาพซึ่งประชากรที่มีคุณภาพเหล่านี้แหละครับจะเป็นคนพัฒนาประเทศให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับระดับสากลหมดเวลาแล้วครับกลับมาเจอกันได้ใหม่วันพุธหน้าบ่าย 2 โมงตรงโมเดิร์นไนน์ทีวีกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยที่เอามาฝากกันกับรายการทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ